บรรยากาศดีเกิน ตัวเลยน่ารักสองตัวเลยอ่ะ เอยโยสวัสดีฮะพบกับผมเบิร์ด lilstrip ครับผมตอนนี้ผมอยู่ที่ อำเภอกระโพฮะ บ้านอะไรวะ อ๋อเราอยู่ที่บ้านโคกกุงฮะทุกคน ตอนนี้เราอยู่บ้านช่างเจฮะผมพี่เจณัฐวุฒิมะลิงามนะครับผมนี่ผมดันด้นมาไกลนะฮะขับรถมาจากฉะเชิงเทราฮะผม พูดเล่นขับมาจากเมืองนี่แหละครับจากจอมพระครับผมพอดีได้ข่าวว่าพี่เจกลับมาบ้านนะฮะแล้วผมมาถึงบ้านผมก็เพิ่งรู้ฮะทุกคน ว่าพี่เจย้ายของมาที่นี่ฮะมันตกใจที่เอาเตียงมาด้วยไงเขาบอกว่ามาพักก่อนเข้าใจแหละโควิดนะทุกคนก็ เจ็บหนักหน่วงกันทุกคนนะฮะเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศดีกว่าแล้วก็ไปดูพี่เจกันเป็นไงมั่งช่วงนี้ Let's get it เฮ้ยขึ้นเขียงแล้วฮะทุกคนบรรยากาศก็เกือบนะเกือบเท่า feel พัทยานะฮะทุกคนเพราะว่า feel เพลง feel ช่างสักทุกอย่างก็ยังเหมือนเดิมนะแต่ขาดอย่างเดียวเลยคือมันสว่างฮะปกติจะประตูจะบานเล็กๆใช่ไหมลองที่ก็ปิดใช่ไหมหรือว่าก็เปิดดูว่าดูบ้านนี้บานใหญ่จัด พี่เจมีอะไรจะฝากไหมฮะฝากสักหน่อยอ่ะ
ฝากร้านผมด้วยฝากผมด้วยนะ
อย่าลืมมาได้ฮะพี่เจเดี๋ยวทิ้ง contact ไว้ให้นะฮะ วัยรุ่นสร้างตัวฮะ สร้างไปหลายตัวแล้วพังหลายตัวแล้วฮะ <laughs> คนละตัว เป็นงานเขาเรียกว่า freehand ครับผม freehand เลยฮะคือแต่ละช่างสักนะครับก็จะมี น้ำหนักมือความเจ็บแล้วก็สไตล์แตกต่างกันไปนะฮะ ซึ่งคนอื่นความแตกต่างไงผมไม่รู้นะแต่ผมขอบอกไว้ก่อนว่าพี่เจผมชอบเรื่องหนึ่งคือ มันเจ็บจี๊ดแต่ทนได้สนุก แล้วที่เรื่องสำคัญไอ้นี่ไม่ต้องพูดแม่งตายทุกคนไอสัตว์ทิชชู่ <laughs> ไอ้เหี้ยสักมาตั้งนานไม่เป็นไรมาตายทิชชู่อันนี้เรื่องจริงอะ แต่ก็ว่างานนี้น่าจะโอเคหน่อยเพราะเป็นแค่แบบเป็นตัวหนังสือแบบ feel minimal นะฮะ เดี๋ยวเรามาดูงาน freehand พี่เจกันฮะ โอ้โหแล้วก็เสร็จแล้วฮะทุกคน โอ้ยตาแต่เควิน โคตรเจ็บอะครับทุกคน อ้าวจะหนีช่างแล้วกูไม่อยู่แล้วไม่เอาแล้ว ดื้อไงไง หนีแล้วอ่ะไม่อยู่แล้วอ่ะ โอเคฮะ ลากันเลยดีกว่า ยังไงก็ฝากร้าน J420 Tattoo ด้วยนะฮะ ตอนนี้เปลี่ยนพระตำหนักนะฮะจากพัทยานะฮะโคกกุง นะฮะ
ไม่ใช่กุ้งกิ้งไง
อำเภอกระโพนะฮะหมู่บ้านช้าง
ไม่ใช่อำเภอกระโปรง
ตำบลกระโพนะฮะหมู่บ้านเลี้ยงช้างที่ใหญ่ที่สุดในโลกฮะยังไงก็อย่าลืมมาเที่ยวกันนะฮะถ้ามาเที่ยวก็อย่าลืมแวะมาสักกับพี่เจได้ฮะเดี๋ยวผมทิ้ง contact ไว้ให้ข้างล่างฮะเดี๋ยวเจอกันครับกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะฮะ ถ้าเกิดว่าชอบผลงานจาเจฮะคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยฮะจานฝากหน่อยจานฝากร้านหน่อย
ฝากร้านด้วยนะครับ แต่ยังไม่มีร้านเลยอ่ะ
ทำอยู่บ้านเดี๋ยวย้ายไปไหนค่อยว่ากันตามเอานะตามเอาเจอกันครับ
แต่เขาโชว์ปืนนี่โชว์ลายสัก
บดให้ยับที่บดสมุนไพร1อันมี3ชิ้นเหนียวทนทานบดสมุนไพรบดผักหรือจะบดหญ้ามีช่องบรรจุใส่ของสั่งซื้อได้ที่เพจโลกไม่ใช่ของมนุษย์และ lilstrip Shop